มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ถ้าพูดถึงมหาวิทยาลัยนเรศวร ทุกคนจะนึกถึงลานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่น้องๆนิสิตชาวมหาวิทยาลัยนเรศวร และบุคลากรมหาวิทยาลัย รวมไปถึงผู้มีจิตคารวะต่อองค์สมเด็จพระนเรศวร ที่เรียกขานนั้นก็คือลานที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของนิสิตชาวมหาวิทยาลัยนเรศวรนั่นเองค่ะ
ค่ะ และสถานที่ต่อมานะคะ คือสวนเทเลทอบบี้ค่ะ สาเหตุที่เรียกว่าสวนเทเลทอบบี้นะคะ ให้ทุกคนนึกถึงสนามหญ้าค่ะ หรือเนินหญ้านะคะของการ์ตูนเรื่องเทเลทอบบี้ค่ะ ค่ะ และอีกหลาย ๆ คนนะคะ อาจจะยังไม่ทราบสวนเทเลทอบบี้นี้ได้ปลูกต้นไม้ ประจำจังหวัดทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดของประเทศไทยค่ะ ตามแผนที่ประเทศไทยค่ะ ค่ะสวนเทเลทอบบี้นี้นะคะ อยู่ระหว่างกลางสำนักงานหอสมุดค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ สวนแห่งนี้นะคะ มีชื่อเรียกเป็นทางการว่า Green Area หรือ Oasis ค่ะ จนกระทั่งมีภาพยนตร์สำหรับเด็กนะคะ เรื่องเทเลทอบบี้เข้ามาฉายในประเทศไทย และมีสวนที่คล้ายคลึงกับสถานที่แห่งนี้ค่ะ ค่ะสวนแห่งนี้นะคะ มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Green Area หรือ Oasis ค่ะ จนกระทั่งมีภาพยนตร์สำหรับเด็กเรื่องเทเลทอบบี้เข้ามาฉายในประเทศไทย จึงทำให้สวนแห่งนี้นะคะ เรียกกันติดปากค่ะ ว่าเทเลทอบบี้เพราะว่ามีสวนที่คล้ายคลึงกันค่ะ ทางนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ จึงเรียกกันเล่น ๆ และติดปากว่าสวนเทเลทอบบี้ค่ะ
คำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ